ครับช่วงนี้เป็นเรื่องไซอิ๋วครับหวังว่าทุกท่านที่ฟังไม่ว่าจะเป็นตอนที่แล้วหรือตอนนี้หรือตอนต่อไปนี่จะมีความสนุกสนานที่สำคัญคือคนเขียนนั้นเนี่ยคุณชาญวงศ์สัตยนนท์ต้องการเน้นว่านี่เป็นฉบับเดินทางสู่พุทธภาวะ อ่าน ฟังผมแล้วก็จะรู้ว่าทั้งสนุกทั้งมีเรื่องราวการต่อสู้แล้วจริงๆแล้วต่อสู้กับจิตใจต่อสู้กับเรื่อง ที่ สู้กันระหว่างธรรมะกับอธรรมไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งครับที่อยากจะให้ฟัง ไม่ว่าท่านจะตื่นเช้าทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ ฟังแล้วได้ทั้งความรู้แรงบันดาลใจและความเข้าใจ พุทธศาสนามากขึ้นครับ ไซอิ๋วฉบับเดินทางสู่พุทธภาวะ เขียนและเรียบเรียงโดยชาญวงศ์สัตยนนท์ นิวรณ์ห้าชานังคะห้าอุปสรรคห้าขจัดด้วยองค์แห่งฌานห้า ศิษย์และอาจารย์ออกจากเมืองเชียงโป๊ะกกด้วยความร่าเริงใจ เพราะต่างเข้าใจกันและกันมากขึ้น มุ่งหน้าเดินต่อไปในทิศปัจฉิม พักหนึ่งบรรลุถึงภูเขาเพ่ง เต้งสัวณภูเขาแห่งนี้มีสำนักชื่อเนยหวยต๋อง ถ้ำดอกบัว เป็นนิวาสถานของปีศาจสองพี่น้องคือกิมกักไต้อ๋อง กามฉันทะ กับ งึนกักไต้อ๋อง พยาบาท สองปีศาจมีอาวุธวิเศษห้าอย่าง กิมกัก ผู้พี่มีขวดน้ำมนต์หยก คือปิติ ส่องสว่างไปทั้งถ้ำ กับพัดไฟวิเศษคือวิจาร งึนกักมีน้ำเต้าวิเศษคือมีความสุข กับดาบวิเศษคือวิตก ส่วนเชือกวิเศษคือเอกัตตา ฝากไว้กับมารดาที่เขา เทียม เล่งสัว ถ้ำเอี่ยมเล่งต๋อง ปีศาจกิมกักคือกามฉันทะความพอใจในกามคุณ เงินกกพยาบาทเครียดแค้นคิดร้ายต่อผู้อื่น ทราบกิตติศัพท์ถึงพระถังซัมจั๋งคือขันติผู้บริสุทธิ์ เดินทางไปไซทีเพื่ออาราธนาพระไตรปิฎก หมายจะจับกินเนื้อให้ได้ คิดดังนั้นเงินกักจัดการแปลงกายเป็นตาเฒ่าขาพิการ ขอขี่คอเฮ่งเจีย มิจฉาปัญญา เฮ่งเจียให้ขี่ทั้งที่รู้ว่าเป็นปีศาจ ปีศาจเงื่อนกก พยาบาท ที่ขี่เฮ่งเจียคือปัญญา อยู่ก็รู้ว่าเฮ่งเจียรู้ จึงบันดาลให้ภูเขาสามลูกมาครอบทับเฮ่งเจียไว้ ส่วนปีศาจกิมกักจับโป้ยไก่ ไปขังไว้ แล้วบันดาลให้ลมหอบพระถังซัมจั๋ง กับสัวเจ๋งเข้าไปขังไว้ในถ้ำเตรียมการเพื่อจะต้มกินเนื้อ เฮ่งเจียหลุดรอดจากภูเขาสามลูกออกมาได้ เพราะเจ้าที่ เจ้าเขาช่วยไว้ ยังไม่ทัน ได้ตามไปช่วยพระถังซัมจั๋ง ปีศาจทั้งสองมอบขวดน้ำมนต์หยก คือปิติและน้ำเต้าสุข ให้สมุนใหญ่สองตนคือปีศาจ เจง เสย หรือทินะคือง่วงซึมเซ่อและปีศาจเล่งหลี มิทะท้อถอย เพื่อนำไปเรียกเฮ่งเจียเข้าไปในขวด เฮ่งเจียหลอกต้มเอาอาวุธทั้งสองมาได้แล้วจัดการฆ่าปีศาจทั้งสองเสียไป กิมกักกามฉันทะ งื่นกัก ทราบเช่นนั้นก็เดือดดาล ใช้ให้ปีศาจน้อยปาสัวเฮา คืออุทธัจจะฟุ้งซ่านกับ กี้ให้เล่ง กุกัจจะหงุดหงิดรำคาญ ให้ไปเชิญมารดาของตนมากินเลี้ยงเนื้อพระถังซัมจั๋ง พร้อมทั้งให้นำเชือกวิเศษ มาด้วย เฮ่งเจียรู้ทันตามไปฆ่าปีศาจน้อยทั้งสอง รวมทั้งมารดาของกิมกัก งึ่นกัก ด้วยนางกลับกลายเป็นเสือปลาเก้าหาง เสือปลาเก้าหางคือวิจิกิจฉาความลังเลเคลือบแคลงสงสัย เฮ่งเจียจึงปลอมเป็นมารดาของปีศาจทั้งสองเข้าไปในถ้ำ ปีศาจจับได้เกิดการสู้รบกันโกลาหล เฮ่งเจียไม่รู้วิธีใช้เชือก เชือกกลับมัดเอาตัวเองล้มกลิ้ง ปีศาจทั้งสองจับได้ แต่เฮ่งเจียดิ้นหลุดคว้าน้ำเต้าวิเศษ คือสุขของปีศาจไปแล้วร้องเรียกชื่องึ่นกักงึ่นกัก คือพยาบาทขานรับจึง ถูกดูดเข้าไปอยู่ในน้ำเต้า ฝ่ายกิมกัก กามฉันทะเห็นปีศาจน้องพ่ายแพ้แก่เฮ่งเจียจึงหยิบเอาดาบ คือวิตกและพัดวิเศษคือวิจารเตรียมที่จะออกมาสู้รบกับเฮ่งเจีย แล้วเผลอง่วงหลับฟุบลง เฮ่งเจียแอบเข้าไปลักดาบและพัดวิเศษเอาไปได้ ปีศาจกิมกักเห็นทีจะพ่ายแพ้ จึงเหาะหนีไปขอความช่วยเหลือจากปีศาจ อาทิตย์ใต้อ๋อง น้าชาย คือเสือปลาเจ็ดหาง เสือปลาเจ็ดหางคือเมถุนสังโยคเจ็ด ปีศาจอาชิตมาพร้อมกับไพร่พลปีศาจชายหญิง เฮ่งเจียให้ซัวเจ๋งระวังพระถังซัมจั๋งไว้ ตนเองกับโป้ยไก่ต่างเข้ารุมกันรบกับอาชิตใต้อ๋อง รบกันพักใหญ่ ซัวเจ๋งเข้าช่วยสู้รบด้วยอีกแรง โป้ยไก่ได้ทีเอาคราดวิเศษ คือสังฆกุลเก้าสับร่างอาชิตตาย ร่างก็กลายเป็นเสือปลาเจ็ดหาง เมถุนสังโยคเจ็ด ฝ่ายกิมกักเห็นเช่นนั้นให้โกรธยิ่งนัก เข้าสู้ไม่คิดหนี เฮ่งเจียได้โอกาสเรียกชื่อกิมกัก กิมกักเผลอขานรับเลยถูกดูดเข้าไปอยู่ในขวดน้ำมนต์วิเศษเป็นอันว่า ปีศาจถูกริบอาวุธวิเศษทั้งห้าเสียสิ้น เฮ่งเจียนิมนต์พระถังซัมจั๋งขึ้นหลังม้าออกเดินทางต่อไป พักหนึ่งพรหมท้ายเสียงเล่ากุล คืออุเบกขามาดักหน้า ทวงอาวุธวิเศษของปีศาจ เพราะที่แท้กิมกักงึ่นกักคือ กิมกงจื้อผู้รักษาเบ้าทอง กับงึ้นกงจื้อ ผู้รักษาเบ้าเงินของพรหมท้ายเสียงเล่ากุล ซึ่งแอบลักเอาอาวุธวิเศษมาแล้วแปลงกายมาเป็นปีศาจในโลกมนุษย์ เฮ่งเจียทำเป็นไก๋ว่าไม่ได้ริบอาวุธมา ท้ายเสียงเล่ากุลขู่ตะคอก เฮ่งเจีย จึงยอมคืนให้ พรหมท้ายเสียงเล่ากุลจึงกล่าวขึ้นว่า แม้นคณะไปไซทีไม่ผ่านการปราบปรามปีศาจนี้แล้ว ไหนจะบรรลุมรรคผลได้เล่า ศิษย์และอาจารย์ได้ฟัง ให้มีความบันเทิงใจรีบเร่งเดินสู่ป่า ใหญ่ หมายทิศปัจฉิมเป็นสำคัญ บทต่อไปไม่รักไม่ชอบยังเป็นอุปสรรคอรติ ยังเป็นนิวรณ์ พระถังซัมจั๋งและสานุศิษย์เดินทางมาอีกพักใหญ่ พบกำแพงเมืองอยู่ข้างหน้า ชวนกันเดินตรงเข้าไปพบพระอารามหลวง โปลิมยี่ ด้านในพบเจ้าอาวาสจึงขอพักค้างคืน เจ้าอาวาสถือตนยิ่งนักไม่ยินดีต้อนรับพระพเนจร จนเฮ่งเจียต้องแผลงฤทธิ์ข่มขู่ให้ต้อนรับพระถังซัมจั๋ง เจ้าอารามกลัวจนต้องยอมให้พำนัก ขอย้อนไปถึงเหตุการณ์ก่อนที่คณะศิษย์ อาจารย์จะเดินทางมาถึงยังพระอารามแห่งนี้ เมื่อ5 ปีก่อนนี้ที่เมืองโอเกยกก ฝนฟ้าแล้งจัดประชาชนระส่ำระสาย ฤาษีชวนจินเต้าหยิน อรติความไม่ชอบไม่รักไม่พอใจ ความริษยาเป็นสหายไปมาหาสู่กับพยาบาท ได้ทำพิธีเรียกฝนให้ตกลงมาเป็นห่าใหญ่ เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโอเกยกก คือศรัทธา ครั้น2 ปีต่อมาชวนจินเต้าหยินก็ลอบปลงพระราชาเสีย โดยผลักลงบ่อแปดเหลี่ยม คือมิจฉัตตะ ภาวะที่ผิด เอาแท่นหินปิดไว้ แล้วเกลี่ยทรายกลบ ปลูกต้นกล้วยไว้ข้างบน แล้วชวนจินเต้าหยินแปลงกายเป็นพระเจ้าโอเกยกก คือนิวรณ์ธรรมที่เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้จิตบรรลุความดีงาม เสียเองโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ไทจื้อรัชทายาทและฮองเฮามเหสีต่างไม่ได้เข้าเฝ้าเป็นเวลาถึง3 ปี ฝ่ายซากพระศพของพระราชานั้นได้จมลงถึงก้นบาดาล พญาไฮเล่งอ๋องมิตรของตือโป้ยก่าย ได้เก็บรักษาไว้มิให้เน่าเปื่อย คืนวันที่พระถังซัมจั๋งกับสานุศิษย์ทั้งสามมาพักค้างแรมที่อารามหลวงโปลิมยีในคืนนั้นพระถังซัมจั๋งสวดมนต์จนดึก ศิษย์หลับกันหมดแล้ว วิญญาณของพระเจ้าโอเกยกกหรือศรัทธามาหาร้องเรียกชื่อพระถังซัมจั๋งเบาๆ พระถังซัมจั๋งถึงกับเคลิบเคลิ้มในหูได้ยินว่าขอให้ส่งสานุศิษย์ไปช่วยตนเองให้พ้นจากบาดาลด้วย แล้ววิญญาณนั้นยังทิ้งหยกตราเครื่องหมายประจำพระองค์ไว้ที่ประตู เพื่อให้เฮ่งเจียนำไปแสดงกับไทจื้อและฮองเฮา พระถังซัมจั๋งรู้สึกตัวขึ้นมาเข้าไปปลุกเฮ่งเจียแล้วเล่าเรื่องให้ฟัง เช้าวันรุ่งขึ้นเฮ่งเจียไปพบกับไทจื้อเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าพระราชาองค์ปัจจุบันเป็นตัวปลอม ไทจื้อไม่เชื่อ เฮ่งเจียจึงแสดงหยกขาวให้เห็น ไทจื้อจึงเริ่มจะเชื่อ เพราะตนนั้นสงสัยอยู่เหมือนกัน ที่พระราชาห่างเหินกับตนไปร่วม3 ปีแล้ว เฮ่งเจียจึงวางอุบายให้ไทจื้อไปสืบถามฮองเฮาว่ารสสัมผัสของพระราชาเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่ คงจะได้ความชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อไทจื้อเข้าไปกราบทูลถามพระมารดา พระมารดาทราบถึงความในจึงเล่าความจริงว่ากว่า3 ปีแล้วรสสัมผัสจากพระเจ้าโอเกยกก ช่างจืดชืด ดูเหมือนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป ไทจื้อจึงเชื่อว่าเป็นช่วงจิน หรืออรติความไม่ชอบปลอมมาจริงๆ จึงนำความทั้งหมดมาบอกเฮ่งเจีย เฮ่งเจียกับโป้ยก่ายชวนกันไปบ่อแปดเหลี่ยม บ่อแปดเหลี่ยมคือมิจฉัตตะ ภาวะที่ผิด ด้วยฤทธิ์ของตะบองยู่อีของเฮ่งเจีย สามารถนำโป้ยก่ายลงไปในบ่อที่มีน้ำนั้น แล้วดำถึงก้นบาดาล พญาไฮเล่งอ๋องสหายเก่าโป้ยก่ายนำซากศพของพระเจ้าโอเกยกก คือศรัทธาความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามขึ้นมา เฮ่งเจียเหาะนำหน้าพระศพขึ้นมายังอารามหลวง จากนั้นตีลังกาขึ้นสวรรค์ไปสู่พรหมโลก เพื่อไปพบพรหมเสียงเล่ากุล เพื่อขอยาชุบชีวิต เมื่อได้ยาดังกล่าวมาลงมาแก้พระราชาให้ฟื้นพระชน พระราชาฟื้นขึ้นมาถอดเครื่องทรงกษัตริย์ออกฝากไว้ในอารามแล้วนุ่งขาวห่มขาวแทน คือการสถาปนาจิต รุ่งเช้าเฮ่งเจียกับโป้ยก่ายซัวเจ๋งพระถังซัมจั๋งม้าขาว และพระราชาชีปะขาวเข้าไปในพระราชวัง เมื่อได้เปิดเผยให้รู้กันว่าพระโอเกยกกเป็นตัวปลอมแล้ว เฮ่งเจียตรงเข้าฟาดร่างปลอมชวนจินเต้าหยิน ชวนจินเต้าหยินหรืออรติคือความไม่ชอบรีบแปลงกายเป็นพระถังซัมจั๋งคือขันติความอดทนเพื่อบรรลุสิ่งที่ดีงาม ไปยืนเคียงข้างพระถังซัมจั๋งตัวจริง เฮ่งเจียไม่รู้จะแยกแยะอย่างไรว่าคนไหนเป็นพระถังซัมจั๋งตัวปลอม คืออรติความไม่ชอบ พระถังซัมจั๋งตัวจริงคือขันติความอดทน เพื่อบรรลุสิ่งที่ดีงาม พลันคิดขึ้นได้จึงร้องออกไปว่าขอให้พระถังซัมจั๋งร่ายคาถาบีบขมับตน หากองค์ใดร่ายคาถาแล้วมงคลบีบขมับจนปวดหัวองค์นั้นจะเป็นตัวจริง ในที่สุดเฮ่งเจียรู้ว่าคนไหนเป็นพระถังซัมจั๋งตัวจริง แล้วจับชวนจินเต้าหยินได้จัดแจงเงื้อตะบองเพื่อจะฆ่าให้ตายสิ้น บุญสู่โพธิสัตว์มาห้ามไว้ทัน เฉลยว่าแท้จริงแล้วชวนจินเต้าหยินคือสิงห์พาหนะของพระองค์แสร้งใช้ให้มาเพื่อลงโทษพระเจ้าโอเกยกกและรอให้เฮ่งเจียมาแก้ไข เมื่อแก้ไขได้แล้วถือเป็นอันสิ้นเวรต่อกัน หลังจากพ้นนิวรณ์ห้ามาแล้วในตอนที่แล้ว แต่กลับมาติดยึดอยู่กับอรติคือไม่รักไม่ชอบเฉยๆแบบไม่ชอบ ดูเผินๆเหมือนเป็นอุเบกขาแต่ไม่ใช่ เพราะว่ายังมีอารมณ์ไม่ชอบ ออกไปทางริษยาใกล้เคียงพยาบาท ซึ่งยังถือเป็นนิวรณ์ไม่ใช่อุเบกขาจริง เสมือนชวนจินเต้าหยินปลอมมาหลงคิดไปว่าอรติเป็นอุเบกขา แต่ไม่มีรสชาติจืดชืดไม่เกิดสุข เพราะไม่เหมือนความสุขที่เกิดจากศรัทธา ดังนั้นอรติจะทำให้ศรัทธาจมดิ่งสู่มิจฉตะแปด บ่อแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับอริยมรรคแปด ได้แก่มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะ มิจฉาอาชีวะ มิจฉาวายามะ วิชาสติ วิชาสมาธิ ดังนั้นเมื่อมีการฟื้นคืนพระชนของพระราชา คือการพ้นจากอรติได้ เฉกเช่นการละนิวรณ์ได้ เปรียบประดุจศรัทธาจมดิ่งในมิจฉัตตะ แต่ยังเหลือซากเพราะศีลได้ช่วยไว้ ทำให้ศรัทธาสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ ถือเป็นการสถาปนาจิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้อรติยังไปคล้ายกับขันติ ไม่ชอบไม่รัก ส่วนขันติคืออดทนด้วยศรัทธาในความรู้ เพื่อให้ปัญญาได้เพ่งอยู่รู้ถึงไตรลักษณ์ แต่อรติไม่ชอบ แต่ต้องทนในการเพ่งอยู่กับไตรลักษณ์ ไม่ได้มีศรัทธาอยู่ในการเพ่ง อีกทั้งอรติยังแปลงมาในรูปแบบอุเบกขา การที่เฮ่งเจียพิเคราะห์และจับชวนจินเต้าหยิน สิงพหนะของบุญสู่โพธิสัตว์ได้ ปัญญาได้รู้แจ้งว่ายังมีอุเบกขาปลอมแฝงมา บทต่อไปทดใช้ดำริผิด มิจฉาสังกัปปะด้วยปัญญาและเมตตา เมื่อพระถังซัมจั๋งพร้อมด้วยสานุศิษย์ได้รับประทับตราหนังสือผ่านเมืองโอเกยกกแล้ว จึงทูลลาพระราชามุ่งหน้าสู่ไซทีต่อไป เมื่อเวลามาถึงเดือน 9เข้าเดือน 10 จึงบรรลุถึงเขาลักแปะลีจับเผาพ่อสัว ณ ที่แห่งนี้มีปีศาจทารกผมสามแหยม คือ กามสังกัมปะ วิสังหาสังกัปปะ พยาบาทสังกัปปะ นามอั้ง ไฮยี คือมิจฉาสังกัปปะคือดำริผิด หรืออีกชื่อหนึ่งคือเสียเองใต้อ๋อง เป็นลูกของปีศาจงูหม้ออ๋อง คือ อุเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญ สหายเก่าของเฮ่งเจีย เกิดจากเมียหลวง นามนางล่อสัว คืออัตตกิลมถานุโยค การบำเพ็ญทุกกรกิริยา ความพยาบาทบรรลุมรรคผลด้วยวิธีทรมานตนเอง ปีศาจทารกอั้งไฮ ยีบวชเรียนที่สำนัก ห้วยเอี่ยมสัวสำเร็จทางอัคคีญาณ มีนิวาสถานอยู่ในถ้ำห้วยหุ่นต๋องที่มี ห้วยน้ำไหลเชี่ยวกราก รายล้อมด้วยดงสนแห้ง ปีศาจทารกอังไฮยีหรือมิจฉาสังกัปปะดำริผิดแปลงกายเป็นทารก7 ขวบ ถูกแขวนห้อยต่องแต่งอยู่บนยอดไม้ร้องอ้อนวอนให้พระถังซัมจั๋งช่วย เฮ่งเจียรู้ทัน แต่พระถังซัมจั๋งหลงกล สั่งให้เฮ่งเจียขึ้นไปช่วยปลดลงมา เมื่อขึ้นไปถึงปีศาจทารก อั้งไฮยีในร่างแปลง อ้อนวอนขอขี่หลังเฮ่งเจีย เฮ่งเจียก็ยอมให้ขี่ สักพักหนึ่งเห็นได้ทีจะจับปีศาจฟาด พื้น แต่ปีศาจมีฤทธิ์กล้ารู้ทันสู้รบกันชุลมุน ขณะเดียวกันนั้น ปีศาจบันดาลให้พายุ พัดหอบพระถังซัมจั๋งไปขังไว้ในถ้ำ แล้วหลบหนีไป เฮ่งเจียไม่เห็นพระถังซัมจั๋งแสดงอิทธิฤทธิ์เรียกเจ้าป่าเจ้าเขามาสอบถาม จึงรู้ความตามไปหาจนพบ ที่ถ้ำห้วยหุ่นต๋อง เห็นสะพานหินยื่นออกมาข้ามห้วยน้ำเฮ่งเจียเดินข้ามสะพานแล้วร้องท้าให้เปิดประตูถ้ำออกมาสู้กัน ปีศาจอังไฮยี เดือดดาลเข็นเกวียนที่บรรจุด้วยธาตุทั้งห้าน้ำไฟ ลมดินไม้กระโดดขึ้นยืนบนเกวียน กำมือทุบจมูกตัวเองสองที ทันใดนั้นปากของอั้งไฮยี่พ่นเปลวไฟ จมูกพ่นควันเกวียนมีไฟลุกแดง มีทั้งควันทั้งไฟมืดมิดไปทั่ว เฮ่งเจียและโปยไก่เห็นดังนั้นต้องวิ่งหนี ส่วนเฮ่งเจียตีลังกาหกเขมรลิ้วไปเชิญพญาเง่ากวางเล่งอ๋องทั้งสี่มาช่วยดับไฟแต่หาดับได้ไม่ เฮ่งเจียไม่กลัวไฟจึงย้อนกลับไปสู้กับอั้งไอยี่ใหม่ จึงโดนควันพิษและเปลวไฟติดตัววิ่งกระโจนลงดับไฟในห้วยน้ำ กลับยิ่งร้อนขึ้นอีกหลายสิบเท่า จนล้มสลบลง โป๊ยก่ายซัวเจ๋งเห็นดังนั้นตกใจเข้าพยาบาล เฮ่งเจียฟื้นขึ้นมาร้องเรียกหาพระอาจารย์แล้วร้องไห้ เพราะไม่เคยพ่ายแพ้ใคร มาแพ้กับทหารอั้งไฮยี คือเจ้ามิจฉาสังกัปปะดำริผิด เป็นครั้งแรกหนำซ้ำยังไม่มีแรงเหาะไปหาพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกด้วย ต้องอาศัยโป๊ยก่ายช่วยเหลือเหาะไปหาพระโพธิสัตว์กวนอิม อั้งไฮยีรู้เข้าเหาะลิ้วไป แปลงกายเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม ดักหน้าโป๊ยก่ายระหว่างทางแล้วหลอกพาโป๊ยก่ายเข้าถ้ำจับมัดใส่ถุง ผูกไว้บนเพดานถ้ำ ครั้นแล้วอั้งไฮยีใช้สมุนเอก6 คน คือหุ่นลีบูบูลีหุ่น กิมยู่หวย ขวยยู่ฮอง เฮ่งอังเฮง เฮงอังเฮง ไปเชิญงูหม้ออ๋องบิดามากินเลี้ยงเนื้อพระถังซัมจั๋ง เฮ่งเจียเมื่อมีกำลังคืนมาแปลงกายเป็นแมลงวัน บินเข้าไปสืบข่าว เมื่อรู้ความทำเป็นแปลงกายเป็นงูหม้ออ๋องไปนั่งดักรอสมุนปีศาจทั้งหก สมุนทั้งหกเข้าใจผิดเชิญงูหม้ออ๋องตัวปลอมเข้าไปในถ้ำของอั้งไฮยีแต่อั้งไฮยีก็จับพิรุธได้ว่าเฮ่งเจียแปลงกายมาจึงสู้รบกันโกลาหล เฮ่งเจียสู้ไปกลัวพิษควันไฟจึงรีบเหาะหนีไปเฝ้าพระโพธิสัตว์กวนอิมนิมนต์ให้มาช่วย พระโพธิสัตว์กวนอิมมาพร้อมกับฮุยไฮศิษย์เอก สั่งให้ฮุยไฮเหาะไปยืมอาวุธวิเศษของเจ้าทีกังมา38อัน นั่นคือมงคล38ธรรมะซึ่งนำมาซึ่งความสุขความเจริญ38ประการ แล้วเอากิ่งหลิวจุ่มน้ำมนต์วิเศษเขียนอักขระลงกลางฝ่ามือของเฮ่งเจียคำว่าบีคือนันทิเคลิบเคลิ้มเพลินในเมตตา เฮ่งเจียกระโดดออกไปร้องตะโกนท้ารบอยู่พักหนึ่ง อั้งไฮยีเปิดประตูถ้ำออกมาสู้กันเฮ่งเจียยกฝ่ามือขึ้นสู้รบพระโพธิสัตว์กวนอิมนำอาวุธวิเศษทั้ง38อันร่ายมนต์และขว้างออกไป กลายเป็นมีด38เล่ม เสียบแทงปีศาจอั้งไฮยีจนล้มลง ครู่เดียวอั้งไฮยีลุกขึ้นมาอีกพระโพธิสัตว์กวนอิมจึงหยิบห่วงมงคลของพระพุทธเจ้าขว้างออกไปเป็น5วง เข้ารัดร่างของอั้งไฮยี5แห่งจนปีศาจทารกอั้งไฮยียอมแพ้เฮ่งเจียจะฆ่าทิ้งพระโพธิสัตว์กวนอิมห้ามไว้แล้วลงโทษให้อั้งไฮยีเดินก้าวหนึ่งยกมือประนมรำลึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมทีหนึ่งจนถึงน้ำให้และให้เป็นสานุศิษย์เฝ้าประตูเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเสียนชัยธงจื้อ เฮงเจียเข้าไปในถ้ำไล่ฆ่าบริวารปีศาจตายหมดสิ้น จากนั้นก็แก้มัดพระถังซัมจั๋งโป้ยก่ายแล้วสมทบกับสัวเจ๋งเลี้ยงอาหารเจกันในถ้ำปีศาจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับ ทุกเช้าครับ 6:30 ผมจะหาหนังสือดีๆที่ผมอ่านอยู่หรือเคยอ่านอยู่หรือกำลังอ่านอยู่มาอ่านให้ท่านฟังเพื่อแบ่งปันเนื้อหาดีๆที่มีแรงบันดาลใจที่ให้ความรู้และที่ท่านสามารถส่งต่อไปให้เพื่อนฝูงคนที่ท่านนับถือคนที่ท่านรักคนที่ท่านอยากจะให้ได้ฟังเหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัย live ครับสวัสดี